สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุกกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวเรามาให้ดู อาหารที่เราสามารถทำได้เนาะวันนี้จะทำแซนด์วิชนั่นเองนะคะ พ่อกับลูกเรียกร้องมาเนาะเป็นอาหารที่เราถนัดแล้วก็ทำได้แล้วก็ทำง่ายด้วย เพราะว่าพ่อลูกเขาชอบกินแบบใช้มือกินแห้งๆนะเขาไม่ชอบแบบมีน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ผักของเราก็ยังไม่ออกไปข้างนอก ดอก ดอกสเนบัลของเราก็ปีนี้สวยมากต้องเอาไม้ไปค้ำเขาเอาไว้แบบนั้นนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเรียกว่าอะไรนะ มีฝนพายุมันก็จะหักนะ ตรงนี้ผักก็ยังเต็มในห้องครัวของเราเนาะยังไม่ได้เอาไปปลูกในสวนหลังบ้านเนี่ย อันนี้ก็สเนบัลกับดอกฟรีเดอร์สีขาวกับสีชมพูเนาะเราก็เอามาปักแจกันตรงนี้นะให้ดูสวยงามเนาะ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าไม่ต้องไปซื้อนะคะ เราก็ไปเด็ดมาตามสวนแล้วก็เอามาประดับใส่แจกัน แต่ว่าแจกันมันเล็กไปเนาะ มันก็เลยแบบดูเหมือนเหี่ยวๆนะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำอาหารง่ายๆกินกันมุมตรงนี้นะคะ แซนด์วิชก็เป็นอาหารที่ทำได้ง่ายและก็เร็วด้วยนะ เราก็ใช้ขนมปังเหมือนที่บ้านเราอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีไข่ดาวใส่ด้านบนตามด้วยไส้กรอก ชั้นที่สองนะคะ ก็ใส่ไปให้มันเต็มลูกชายชอบไส้กรอก จริงๆสามีก็ชอบเป็นชิ่งเก่นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน อันนี้เราก็ทำให้ทั้งสองคนแล้วก็เอาชีสใส่ด้านบนนะ แล้วเราก็ปิดด้วยขนมปังด้านบนอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าขนมปังเราก็ต้องทาเนยก่อนนะคะ สองด้านเนาะ เราก็จะทำแบบนี้ อบทีละสอง หรือว่าสอง สองแผ่น สองส่วนนะคะ ก็ทำแบบง่ายมากๆเลย อันนี้เหมาะกับ เหมาะกับอาหารที่เราเอ่อชอบทำเนาะ สะดวกรวดเร็วแล้วก็อร่อยด้วยนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ